ก็สวัสดีโอ้โห โอ้โห โอ้โห เกิดตรงนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะ Mending คือตาย Protect เอาไอ้นี่ไปเลย เอามา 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 Mending ขอบคุณ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอบคุณที่มีแกะ ก็แกะหน่อยครับผม นะครับผม นะครับ ขอหน่อยครับ เนื้อแกะ แอนขนแกะ ขนแกะมันอาจจะซอฟไปนี่เอาเนื้อตีใส่ โอเคหมู เนี่ย ผักตกน้ำเลย นี่ไง นี่ไง โอเค เดี๋ยวผมจะออกผจญภัย นะครับผม เขาบอกต้นเข็มห้ามวิ่ง โอเค และห้ามกระโดดเยอะ โอ้โห แล้วตรงนี้เป็นอะไรที่โชคดีมาก เกิดไบโอม หาไม่เจอ เพน เกิดไบโอมเพนครับ จังหวะนี้ เบสิกมาครับ เราไม่ทำนะ ตัดไม้อะไร ไม่เบสิกเลย สิ่งที่เบสิกที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือการที่เราจะไปอาศัยบนนั้น เอือก เรียบร้อย มีโคให้เตรียมพร้อม มีต้นไม้หนึ่งต้นอยู่ตรงนั้น นี่เราจะมาอาศัยอยู่ตรงนี้นะ มีผึ้งด้วย
ใช่ ผมบอกไว้ก่อนว่าไอ้ผึ้งตรงนั้นอ่ะ มันจะหายไปนะครับ หลังเล่นไปแป๊บเดียว เดี๋ยวรอดูแป๊บเดียว เดี๋ยวมันจะหายไปเลยครับ
What? ตัดไม้ ใช้เนื้อตีไม้แตกด้วย <laughs> โล โอเค เมื่อได้ไม้มา5อัน ทำไมต่อครับ ดูหมู่บ้านแล้วครับ ไปหมู่บ้านก่อนครับ หลบหลีกเหวแบบ 360 render อาจจะ render ได้ไม่ไกลนะ เพราะ ใช่ ผมไม่อยากให้มัน lag อ๋อ มัน ผมขอปรับหน่อย ลอง 12 ชั้นดู Back to the game โอเค เหมือนจะเห็นกดผิด 200 ไม่เป็นไร จอผมมันรับได้แค่ 60 fps อยู่แล้ว ในนี้มีเตียง รูดออกมาให้หมดเลย ป๊อก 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 ขโมยเตียงด้วย ในนี้มีเฮเบล เฮเบลทะลุ หลายคนสงสัยว่าเบสิกไหมคะ มันต้องทำไง มันง่ายอยู่แล้วอ่ะ ตรงนู้น โอเค เบสิกไหมครับ สิ่งแรกกด E ให้ได้ก่อน กดตรงนี้ ทำโต๊ะ crafting table แถวนี้ม้ามันเยอะจัง สิ่งต่อไปนะคะผมให้ทำเอาไอ้นี่มาให้หมดนะ เสร็จปุ๊บนะคะผมเราก็จะต้องทำ stick ทำ stick เสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำ pickaxe ทำ pickaxe เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปขุดหินเพื่อจะอัปเกรด แถวนี้มีถ่านซะด้วย ขุดหินนะคะผมมาประมาณ สะดุ้งเลยครับนี่ <laughs> ตกมาประมาณ 9 บวก นั่นแหละ 9 บวกบวกนะคะ เพราะผมต้องทำ furnace บวกกับ pickaxe หินก็คือต้องขุดหินมา 12 อันนั่นแหละ อ่ะ แถมอีกก้อนหนึ่ง เสร็จปุ๊บนะคะผมให้เราไปที่โต๊ะครับอีกรอบ ทำงี้ ทำงี้ เพื่อจะได้ pickaxe หินแล้วก็เอาอันนี้มาครับเป็นอย่างนี้ เอาดีออกกลาง เป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องทำดาบด้วย ซึ่งเราต้อง ใช่ เราต้อง ทำ stick เพิ่มนะคะผม เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิต ประมาณนี้ เอาทำไม้ด้วย ทำ pickaxe ไม้ ต้องขุดเพิ่มก็ไปขุดสิ ขุดมา3อันเสร็จปุ๊บนะคะผมก็ไม่พออีกนะ ดูข้างล่าง ตรงนั้นมีฐาน เดี๋ยวค่อยไปเอา เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะทำการคาบขวาน ใช่ไหม แล้วก็ โอ้โต๊ะครับ แล้วก็ทำการ ไปตรงโน้นกัน โอ้มีฟักทองด้วย ก่อนอื่นกด E เรียงของก่อน ป๊อก ป๊อก โอเค อ๋อ ตรงนู้นมี ผึ้งด้วย โอ้ ตรงนี้มีเหวด้วย กระโดดข้ามแบบ 360 องศา และก็เราเก็บเฮเบลมาเมื่อกี้ แตกให้มันเป็น 9 อัน วางช่องละ 3 ให้เป็นเบรด เพื่อเราจะได้มีปัญหา อาหารกิน และจะได้เพิ่มเลือดของเราด้วย ทุบทิ้งแล้วเดี๋ยวผมจะไปอาศัยอยู่ตรงนู้นนะ สิ่งแรกคือขุดถ่านก่อน นี่ครับถ่าน ขุดไปเลย สิ่งแรกคือทำทางขึ้นให้ดีๆ วางโต๊ะคราฟอีกรอบ ทำพั่วมา นะครับผม มา2อันเลย พอรู้ว่าต้องใช้เยอะ โอ้ มันใกล้เย็นแล้ว เรา save spawn point ไว้ตรงนี้นะ โอเค ปากปาราปาราปีปีปีปักปัก มาเถอะ ตรึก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  ตรึกตรึกตรึก ต้องรอให้ดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าจริงๆนะ ไม่ครับ นอนได้แหละ อย่าเพิ่งทุบเตียง เดี๋ยวค่อยเดินมาเอา สิ่งแรกทำทางขึ้นให้ดีๆ โอ้ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นอะไรที่ดีๆใช่สักอย่างหนึ่ง อ๋อ มันเป็นภูเขานะครับ อุ้ย มันช่างกว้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 างใหญ่ ไพศาล ไป ที่โล่งขึ้นโล่งตาขึ้น เยอะเลย สิ่งต่อไปคือต้องต่อไปฝั่งตรงนู้นนะครับผม คำเตือนระวังตก มันไปได้อยู่ค่อยสร้างมันไปตกคือไม่มีความเสี่ยงแก่แน่นอนผมคิดแน่นๆ โอ้ย มาสู่อีกเกาะหนึ่งที่มีต้นไม้นะครับผม มองเห็นหมู่บ้านด้วย ตรงนี้ดีดีดี ตรงนี้อาจจะเป็นบ้านของผมเพราะมันเป็นเกาะลอยฟ้า แต่ก่อนอื่นผมสร้างบังเกอร์ ให้รู้ว่าตรงเนี้ยระวังตก ไว้ก่อน เดินเสียวมากเลย แต่ละครั้ง ทำบังเกอร์ ผมไม่มี auto jump โอเค เสาเข็ม ปงปงปง ปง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  แล้วรอให้พายแย่หญ้าก๊าซหญ้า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 ตรงนี้มันแพร่กระจายไป พูดถึง โอ้โห เกาะลอยฟ้า <laughs> ลอยได้จริงๆ ก่อนอื่น ดวงอาทิตย์ โอเค อันนี้ยังกลางวันอยู่ เพราะอยู่ตรงกลาง โว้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  มันเริ่มไถ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวหรือจะไปขุดหินก่อน เพราะไปขุดหินก่อนดีกว่า ผมเห็นบั๊กแล้ว คนดูนะ มันอาจจะเดินเฉียงตกไปเลยหรือ เสร็จเรียบร้อย พวกก็จะแตก แต่คือข้อดีคืออะไร เราก็ได้รู้ว่าเส้นทางมันตรงไหน อ๋อ เส้นทางมีสองทาง อยากไปตรงนั้น อยากไปที่นอน ด่วนครับ เริ่มสับสนละ โอเค นอน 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 อ้าว นอน เราจะดูพระอาทิตย์ตกกัน ที่เบีย มันช่างสวยซะเหลือเกิน ไม่ใช่ F2 นี่ and sleeping สิ่งต่อไปนะครับผมให้เราทำการนะ นี้ทันทีนะครับ พูดถึงผ้าแพร่ผ้า ยะยะ เยะแพร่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 ช้ามาก มากอยู่ หมดอีกแล้ว ทำไมมันหมดมาจัง ไปขุดเดินตรงนู้นต่อ เจ็บ อ๋อ alarm detection เหมือนว่าหลอดอาหารเราจะใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอทำอาหารก่อน ผมการครัว พอกพอก สิ่งแรกนะครับให้เอาเนื้อหอมๆใส่ไปในถ่านเตาถ่านอันแสนหอมมาก สิ่งต่อไปผมจะทำ ไม้ยังไม่หมด ขอเชสมาหนึ่ง จริงๆเราควรมีเหล็กใช้ละ เก็บไว้ก่อน pork chop อันนี้ bread เอามาด้วย ซิง อันนี้ไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้ใช้ เอาไว้เผา อันนี้ เชื้อเพลิง ผมว่าประมาณนี้ก็พอ น่าจะพอ พก แอปเปิลไปไหม อันนี้ต้องใช้ มีแค่นี้แหละ ขอบคุณ แล้วก็ประทังชีวิตได้ อยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ว้าว ดีเจนเลือกก่อน สิ่งต่อไปนะครับผม คือการขุดตรงนี้นะครับผม เรียบร้อย พัวแตกอีกแล้ว แต่ก็ได้มา 59 อันก็ถือว่าดีแล้ว อืด เดี๋ยวผมจะไปปูแพลตฟอร์มต่อนะครับ เอาจริงๆตรงนี้มันก็มีทางลงไปอีก เราขอปูแพลตฟอร์มให้มันดีกว่านี้ แพลตฟอร์ม เสร็จปุ๊บ ตรงข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นเนินใช่ไหม ใช่ เราจะทำเป็นที่ปลูกพืชเล็กๆ ซึ่งเราก็ต้องเก็บ seed พวกนี้ นี่คือพืชเล็กๆโอเคต้องทำพวกนะ โอเคโอเคไม่มีหินครับเอาไม่มีหินโอ้โหตรงขนาดนี้โอ้โหหินเพิ่มหมด ไอตรงทางเดินของเราก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ หมายถึงไม่ค่อยสวย นี่เดินเป็นทางเดินเลยพี่ นี่ เดี๋ยว โอเค โอเค จะมืดแล้ว no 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 หาวันไม่เจอ หาวันไม่เจอ <sighs> เดย์ที่ 4 วัน เท่ากับผม เล่นไปประมาณ ยังไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับ พอจบวันที่5มันก็จะครบ1ชั่วโมงละ แต่ก่อนอื่นผมรำคาญต้นไม้นี้มาก ขอตัดหน่อย โอเค ปิดไป เกะกะ แล้วก็ ใช่ ตรงนี้มันไม่ใช่แพลตฟอร์มที่แท้จริง หมายถึงทางลงที่แท้จริง เออนี่ทางลงที่แท้จริง โอเค เอ้ย เอ้ย ก็ทำกันตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นไงกัน จบแล้ว โอเค สิ่งต่อไปคือจะเปลี่ยนหินตรงนี้ให้เป็น จำพวก หญ้านะครับ อย่างนี้จุดมาอย่างนะครับ โอเค เดินมาป๊อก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  ได้อยู่ โอเค ตรงนี้ต้องทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับผม แพลตฟอร์มแบบรองรับ ไอ้ปัญหานี้หมดเนี่ยหมดทีเก็บปัญหานี้อ๋อยังหมดลืมไปอู้จริงจริง โอเคทีนี้ผมยังไม่สร้างบ้านแน่นอนเพราะผมยังไม่อยากสร้างบ้านตอนนี้ผมอยากให้ทำอะไรก็ได้ให้มันมีที่อยู่ ตัวมีที่อยู่ เราก็อยู่ใกล้ไปตรงเสาหน้าตรงหน้าเสาหน้าตรงนี้เป็นไปข้างหน้าเดียวดีจุด กรงผึ้งดูเหมือนว่าจะไม่มีผึ้งมาแถวๆนี้เลย ตอนเกิดมามันยังมีผึ้ง แต่ตอนนี้มันน่าจะตายไปแล้ว ใช่ มันไม่ยอมกลับรังมันเอง แล้วก็โดน monster ฆ่าตาย ผมก็เลย ไม่คิดว่ามันจะมีผึ้ง ถ้ามีก็ดี ก็ดีไง ก็ดีเฉยๆ ก็จะได้มีตัวเร่งผลผลิตฟาร์มข้าวนะครับ แต่น่าเสียดายที่มันน่าจะตายไปแล้ว เดี๋ยวได้เป็นแค่รังผึ้งที่ไม่มีผึ้ง หรือมันอาจจะอยู่ก็ได้ แล้วมันก็ไปไหน แล้วเดี๋ยวอีกสักปั๊บ แบบไม่รู้ดิ เดี๋ยวมันก็กลับมา ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ นี่ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นฟาร์มข้าวก็ได้ เพราะเดี๋ยวผมก็อาจจะ ไม่รู้ <laughs> เพราะมันแพลตฟอร์มมันคล้ายๆกับข้างล่างเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาลองนับดู เริ่มจากตรงนี้ตาลายมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แหละจุดวางน้ำ เฮ้ย ระวังตก เฮ้ย ไม่ได้ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้อง ล้มเลิก ล้มเลิก ข้างบนนี้อาจจะทำเป็น ข้างล่างอาจจะเป็นฟาร์มพืช ข้างบน ส่วนตรงนั้นอ่ะ มีฟาร์ม ผมคิดไว้ในหัวว่าตรงนั้นอ่ะ ต้องเป็นฟาร์มสัตว์ เนี่ย ฟาร์มสัตว์ ตรงนั้นฟาร์มพืช ฟาร์มสัตว์ แล้วก็เหมือนจะมีสัตว์อยู่ข้างล่างด้วย ไม่ใช่ข้างล่างอย่างเดียว ข้างบนก็มี แต่ตอนนี้เราก็จะลาก็แล้ว แล้วผมถึงผมก็ยังไม่ได้ทำไอ้นี่ให้มันดีมากเลย ตรงโน้นก็ทำเป็นฟาร์มสัตว์ ฟาร์มสัตว์ ภูเขาแห่งความรุ่งโรจน์อันไกลโพ้น ตรงนี้ก็เป็นเกาะลอยฟ้านะ ลอยได้จริงๆ แล้วเดี๋ยวผมจะกะจะพยายามต่อตัวเองลงไปให้ถึงข้างล่างได้ วงเล็บถ้าไปได้ โอเค เราเสียดินไปเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บมันกัน กล่องไม่พอจริงๆ ไปเก็บก่อน ทางลงฉุกเฉิน นี่เกือบไม่รอด พูดถึงน้ำมันก็มีอยู่เยอะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ให้ดินมาจากท้องฟ้า เปล่า จากที่ผมทุบแล้วขุดมันออกมาเอง เหมือนจะมีโฮที่อาจจะอาศัยอยู่ในภูเขานี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ สักอย่าง ก็ได้ ที่รู้ๆดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้า และเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งผมจะจบคลิปแบบไม่รู้ happy หรือเปล่า happy กับคลิปผมหรือเปล่าครับ โอเค คงไม่มีมาแล้วใช่ไหมอ๋อใช่ พระเจ้าบอกมาว่าใช่ และเดี๋ยวผมขอทำกล่องเพิ่มเก็บของทุกอย่างแล้วเดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ค่อยตัดไอ้ไม้บนเกาะนี้สักเท่าไหร่เพราะด้วยความที่มันอะไรผมลืมเอาก่อนนะไม่เป็นไร ใช้มือทุบก็ได้ โอเคไปเหมือนเดิม เดี๋ยวหาให้เต็ม โอเค เรามี emergency ทางออกแบบฉุกเฉินด้วยนะ emergency exit ตรงเนี้ย ถ้าคุณต้องการความรีบ เรามีตรงนั้นแต่ไม่ปลอดภัยเลย พูดถึงภูเขานั้นน่าไป อาจจะจ่อจากทางนี้ไปทางนู้นเพราะ ภูเขาใหญ่ดี แต่บอกเลยจะให้เดินทางไปบ่อยๆไหม อ๋อผมรู้ละ ต่อจากทางไหน ต่อจากตรงนี้เนี่ยแหละ ไอเกาะลอยฟ้าเนี่ย ไปสู่ภูเขาที่ใหญ่ที่สุด ณ ตอนนี้ที่เห็น ย้ำว่า ณ ตอนนี้ที่เห็น โอเค เดี๋ยวผมจะทำการจบคลิปนี้นะครับผม โดยการที่ผมจะเอาแพงออกมานะ ไอโต๊ะครับ ไม่ควรอยู่ตรงนี้ อ่ะ เอามา ป๊อก มาไว้ตรงนี้ โอเค และทำการ คราฟ กล่อง มา เลย นะครับ ผม วางมั่วๆอย่างเงี้ยแหละ เอาออกอันหนึ่ง อ่ะค้ามา2กล่อง ให้ดี3กล่องไปเลย ไม้หมดกันไปข้าง แล้วก็วางนี่ ป๊อก ใช้ทีเดียวยาวๆเลย แล้วก็อาหาร แต่การจบคลิปนะครับผมก็จะกิน กดผิดหมดเลยเผลอก็ปรากฏ F2 ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก่อนที่จะบ๊ายบาย กินข้าวก่อน อร่อย อร่อย บ๊ายบาย